หวัดดีครับผมนะ ก็มาพบกับน้องหนุ่มต่อพ่วงเมืองกระบี่กันแล้วนะครับนะ เนี่ยครับ มีลูกค้าที่คนติดตามมา ให้น้องหนุ่มไปนั่งให้แลแล้วนะ นั่งแลให้ที นั่งพรือนะครับ พ่วงข้าง เดี๋ยวน้องหนุ่มมาเดินย่างเข้าไปนั่งให้แลนะครับนะ ว่าเบาะนิ่มไหมนะครับนะ นี่ครับ รถเกือบพ้นนะครับ เราก็เดินยางมาเลย คันนี้ไม่มีประตูนะครับ เดินหาย เดินหาย นะครับ เรามานั่งเลย เห็นไหม เรานั่ง เอ๊ะ มีเบาะกลาง นั่งเบาะก็นิ่มนะ นั่งบายบูมครับ สบาย เนี่ยครับ นั่งครับ นั่งเดี๋ยวนี้มีเบาะเป้นะครับนะ นั่งข้าง นั่งได้หมดนะ นี่แขนเราพิงได้ เราเอาแขนมาตั้งได้ครับผมนะ ความสะดวก มีเบาะมีเลยนะครับ นี่นั่งไปหน้า นั่งไปหลังนะครับนะ พื้นเลย น้องหนุ่มทำอย่างดีนะครับนะ เบาะอย่างดีนะ ให้ลูกค้าคนที่มานั่งจับจ่ายเลย ให้นั่งบายโบงกันนี่ครับ นั่งบายสบายกันนี่นะ นะครับนะ ขอฝากไว้ด้วยนะครับนะ น้องหนุ่มนั่งให้แล้วนะครับนะ ดูกันได้เลย